สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ เห็นไหมปุ่นน่ะ ฟ้ากำลังมืดครึ้ม มืดมาทุกทิศทุกทาง คาดว่าพายุจะเข้าพายุใหญ่จะเข้า นั่นน่ะหันไปทางซ้ายกับครึ้ม หันไปทางขวากับครึ้ม มันกำลังก่อตัวกันอยู่ กำลังก่อตัวกันนู่น บนยอดเขาก็มืด ฝั่งนี้ก็มืด ฝั่งนี้ก็มืด กำลังรวมตัวกันอยู่ และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะตก กลายเป็นพายุใหญ่ เห็นไหมบนยอดเขานะ แต่ยังไงเราก็ต้องเตรียมรับมือกับพายุที่กำลังจะมาก่อตัวมาแล้วนู่น ไม่รู้มันจะลงตอนไหน แต่ถ้าตกก็ตก หลีกเลี่ยงไปได้ก็ไม่ต้องหลีก นู่นน่ะครึ้มมาทุกทิศทุกทางเลย ตอนนี้ก็แดด ลำไรลำไรลำไรอยู่คาดว่าอีกสักพักนึง คงไม่นานหรอก ก่อเมฆ <coughs> เมฆก่อเป็นตัวครึ้มเลยพุ่นนะ ลมบางๆลมโชยๆลมแผ่วๆ บนยอดเขาเห็นปะ แม่นเบิดเลย ซ้ายขวาหน้าหลัง มันกำลังรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ตั้งเขามาแล้วพุ่น เขียวปึ๊ดมาเลย บนยอดเขาเห็นปะ ตรงนี้ก็ช่วยๆลมเอื่อยๆ พร้อมรับกับพายุที่จะมาเมื่อคืนก็ตกเลยเมื่อคืน คืนพายุกับเขาอยู่ ตกก็ตกบ่แห้งบ่ได้ แต่ว่าตอนนี้บ่แน่ใจละเริ่มบ่แน่ใจว่าสิตกแห้งหรือบ่แห้ง เพราะว่ามันเริ่มก่อตัวมา ซ้ายขวาหน้าหลังมาหมดเลยพุ่นน่ะ มันกำลังก่อตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ เห็นบ่ ถ้าพายุถล่มตอนนี้ก็ <coughs> ถ้าฝนหยุดก็คงฟ้าแจ้งแล้ว เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแล้วทำไงได้ <coughs> เป็นฤดูฝนแล้ว ช่วยบ่ได้ ก็แล้วแต่ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย